ค่ะอาจารย์ทีนี้นะคะก็มีท่านถามนะคะว่าคืออย่างการอานาปานสติใช่ไหมคะโดยใช้มือไกด์เนี่ยมันก็เหมือนการนั่งสมาธิการนั่งวิปัสสนาหรือการนั่งกรรมฐานหรือเปล่าคะอาจารย์
อานาปานสติพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อใครเจริญมากแล้วย่อมทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ใครก็ตามที่ทำสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ย่อมทำโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์แล้วก็พูดง่ายๆพร้อมบรรลุมรรคผลนะอานาปานสติเองมีทั้งสมถะและวิปัสสนาอยู่ในตัวเองรวมอยู่นะอย่างตอนที่เนี่ยที่ผม ยกมาแสดงนะครับ ตัวของอานาปานสติจริงๆเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นตรงนี้นะคำว่าอานาปานสตินะเริ่มต้นจากการมีสติหายใจออกมีสติหายใจเข้านะตรงนี้ถ้าหากว่าเรารู้สึกถึงลมหายใจไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งเกิดความสงบจากกิเลสนะมันก็เรียกว่าเป็นสมถะ รู้ปิติหายใจออกรู้ปิติหายใจเข้านะ ตรงนี้ถ้า มันพร้อมจะเลิกคิด นะมีความรู้สึกสงบ กายสงบใจ รู้สึกเบิกบาน นะไม่มีกิเลสแบบโลกโลกเข้ามาครอบงำจิตใจนี่เรียกว่าสมถะ รู้จิตหายใจออกรู้จิตหายใจเข้า ถ้ารู้เฉยๆนะว่าจิตเนี่ยมันกำลังเป็นอย่างนี้อยู่ตั้งมั่นอยู่โอ้ดีจังจิตของเราตั้งมั่นนี่ก็เรียกว่าเป็นสมถะ แต่เมื่อไรก็ตาม นะที่จิตซึ่งตั้งมั่นแล้วนั้นมีความพร้อมปล่อยพร้อมวางพร้อมเห็นว่าอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบนะอะไรนั้นมันพร้อมจะหายไปจากจิต นะในเวลาไม่นาน พูดง่ายๆว่าเราเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยก็คือเห็นด้วยจิตที่มีความพร้อมปล่อยพร้อมทิ้งพร้อมวางไม่ใช่จิตที่มีอาการเอาแต่จะยึดเหมือนกับปุถุชนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยตัวนี้แหละ ตัวนี้เลยนะขั้นนี้ของอานาปานสตินี่แหละที่เรียกว่าเป็นวิปัสสนาจริงๆ ที่เรียกว่านะเรามาตามขั้นตอนเรามาตามทิศตามทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันมีทั้งสมถะและวิปัสสนาในตัวเองนะครับ คน ส่วนใหญ่โดยเฉพาะในยุคเราผูกคำว่าวิปัสสนาอยู่กับความเชื่อ อะไรบางอย่างนะว่าทำท่านั้นท่านี้แล้วมันแปลว่าเป็นวิปัสสนาหรือไปเข้าคอร์สนั้นคอร์สนี้ปลีกวิเวกอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าไปทำวิปัสสนา นะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปดูเอาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้จริงๆวิปัสสนาหรือสมถะเกิดขึ้นที่จิตของเรากำลังอยู่ในภาวะไหนถ้ากำลังฟุ้งๆอยู่อย่างนี้ไม่เรียกแม้กระทั่งเป็นสมถะอย่าว่าแต่จะเป็นวิปัสสนา ถ้าหากสงบความฟุ้งลงมาได้นะแล้วมีปิติมีความเบิกบานมีจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าเป็นสมถะแต่ถ้าเมื่อไหร่ นะใจของเราพร้อมปล่อยพร้อมวางเห็นแม้ในความฟุ้งซ่านเนี่ยที่มันพยายามเข้ามาครอบงำรู้ลอยเข้ามากระทบจิตเนี่ยนะแล้วเราไม่ยึด ไม่ยึดแม้กระทั่งว่านั่นเป็นความคิดของเราแต่เป็นภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตัวนี้แหละที่มันเป็นวิปัสสนาแล้วเพราะตัวนี้แหละที่สะท้อนให้เห็นว่าจิตของเรามีความสามารถรู้ตามจริง ความสามารถในการรู้ตามจริงเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยากที่สุด ในบรรดา ความยากทั้งปวงนะสิ่งนี้เกิดขึ้นยากที่สุด ยากที่สุดในจักรวาลยากที่สุดในสังสารวัฏยากที่สุดในชาตินี้ยากที่สุดในชีวิตเรายากที่สุดในโลกนะจะเรียกว่ายากที่สุดในอะไรก็ตามเนี่ย มันคือความยากที่สุด แล้วคนเนี่ยไม่เข้าใจ ว่าจริงๆพระพุทธเจ้าท่านอุบัติมานะท่านตรัสสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่มรรคมีองค์แปด ขึ้นต้นมาเนี่ยขึ้นต้นด้วยอานาปานสตินี่แหละถ้าหากว่าใครมีความสามารถที่จะพร้อมรู้นะในภาวะที่เกิดขึ้นในกายใจนี้ โดยมีลมหายใจประกอบเป็นเครื่องกำกับสติ ตรงนั้นแหละคุณมาถึงประโยชน์สูงสุดที่ได้เกิดมาในพุทธศาสนาแล้วนะ